เมาท์แซ่ด พระ-นาง ตัวท็อปหลุดโผขึ้นปฏิทินช่อง 3 อ่านคำใบ้แล้วรู้เลยว่าใคร เรียกว่าเป็นธรรมเนียมที่จัดขึ้นทำเป็นประจำทุกปีครับสำหรับปฏิทินดาราของช่อง 3 ที่มักจะรวบรวมเอาเหล่าพระเอกนางเอกเบอร์ต้นๆ ตัวพ่อตัวแม่ของช่องมาถ่ายแบบปฏิทิน ให้แฟนๆได้เก็บสะสมกันทุกปี ซึ่งก็เพิ่งมีข่าวออกมาครับว่าทางช่อง 3 นั้น ได้ตะเตรียมถ่ายปฏิทินของปี 2564 แล้ว โดยความพิเศษในปีนี้ครับคือจับ 12 พระเอก 12 นางเอกแถวหน้าของช่องมาถ่ายเท่านั้น ทำเอาแฟนๆอดลุ้นไม่ได้ว่าจะมีพระนางคนไหนครับได้ถ่ายแบบบ้าง แต่ล่าสุดนั้นก็มีเรื่องให้ข่าวเมาส์และแฟนๆได้เอะได้สงสัยกันไม่น้อยครับ เมื่อรายการหนึ่งออกมาเมาส์ว่า พระเอกแม่เหล็กและนางเอกตัวท็อปไม่ติดโผรายชื่อ 24 ซุปตา ที่จะถ่ายแบบปฏิทินปี 2564 ทั้งที่ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น พระเอกนางเอก2คนนี้ก็มีได้ถ่ายแบบลงปฏิทินมาโดยตลอด โดยยังได้ใบ้อีกครับว่าฝั่งพระเอกนั้นเป็นหนุ่มตัวสูงก้านยาว เคยมีข่าวสุดฉาวกับสาวในวงการบันเทิง มีละครของช่องมาตลอด แถมช่องนั้นยังดันคนนี้มาก และคนที่เสียบแทนนั้นเป็นพระเอกหนุ่มในแวดวงไฮโซ ซึ่งที่เรียกว่าไฮโซก็เพราะธุรกิจของที่บ้าน ซึ่งธุรกิจนั้นก็คือห้างโรงแรม ส่วนเจ้าตัวนั้นก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารที่เป็นของทอดๆสดๆ ต้องคลุกเคล้าผงต่างๆถึงจะอร่อย ส่วนนางเอกนั้นก็เคยเป็นคู่จิ้นที่โด่งดังอันดับต้นๆของช่อง และคนที่มาเสียบแทนนั้นเป็นนางเอกที่ไม่ธรรมดาน่ารักสดใส และเพิ่งย้ายช่องมาได้ไม่กี่วัน และเปิดตัวด้วยการถ่ายรูปกับผู้บริหารของช่อง ที่เพิ่งมามีข่าวว่าใส่ชุดซ้ำกับนางเอกซุปตาของช่องนั่นเอง อุยงานนี้ครับใบกันชัดขนาดนี้รู้เลยว่าเป็นใคร อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ